วันนี้เราจะได้เจอ grammar เรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ Instruction หรือว่าคำสั่งค่ะ บอกว่า choose the most appropriate option ให้เราค่ะเลือกตัวเลือกที่เหมาะสมมากที่สุดนั่นเอง ทีนี้นะคะมาที่โจทย์ค่ะ เขาบอกว่า I จุดๆนะคะ as much as I could นะคะ to school but the gate จุดๆ already อ่าฉันเนี่ยทำไมคะ ตัวนี้เนาะ run ran นะคะ verb ช่องที่ สอง ของ run เนาะก็คือวิ่งนะคะ ฉันวิ่งเนี่ย as much as I could คือวิ่งเร็วที่สุดที่จะเป็นไปได้แล้ว เพื่อไปที่ไหนไปที่โรงเรียนนะคะ but the gate ค่ะ gate ก็คือประตูเนาะ ประตูเนี่ยจุดๆก็คืออะไร close อันนี้เนาะ อันนี้แค่คำศัพท์ก่อนนะคะอ่ะ close เนาะก็คือปิด แต่ประตูเนี่ยปิดไปแล้วค่ะ ทีนี้ตัว choice ของเราเป็นคำกริยาทุกอย่างเลยถูกไหม แต่ว่าจะเป็นอะไรคะ รูปอดีตหมดเลยเนาะ ถ้าเป็น verb ช่องที่ สอง ค่ะ อย่างตัว ran ตรงนี้ก็คือ past simple past simple ค่ะ โครงสร้างคืออะไร past simple คือโครงสร้างง่ายๆเลยถูกไหม subject บวก verb ช่องที่ สอง ซึ่งทำไมคะ จะใช้กับเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้นและจบลงไปแล้วถูกไหมอ่ะ มี was closing ด้วยค่ะ ตัวนี้จะเป็น past con นะคะอ่า past con โครงสร้างค่ะ ก็จะเป็น subject บวกกับ was หรือว่า were บวกกับอะไรอีกคะ verb ing เนาะ ตรงนี้นะคะ ส่วน past con เนี่ย เราจำ present con ได้ไหม ถ้าเป็น subject is am are บวก verb ing มันจะหมายถึงว่าเรากำลังทำอะไรณปัจจุบันถูกไหม ถ้าเราใช้ past con ค่ะ ความหมายก็คือใกล้เคียงเดิมเลย แต่แค่เปลี่ยนจากปัจจุบันกลายเป็นอดีต ก็คืออยากจะเน้นย้ำนะคะว่าในอดีตเนี่ยเรากำลังทำอะไรอยู่เนาะ ตัวนี้นะคะ ถ้าอยากย้ำเนาะว่าณช่วงเวลาหนึ่งในอดีตตอนนั้นเนี่ยเรากำลังทำอะไรอยู่ ก็สามารถใช้เป็น past con ได้เนาะ เหมือนเน้นย้ำมากขึ้นว่าตอนนั้นกำลังทำแบบนั้นอยู่ ส่วนถ้าเป็น had verb สาม ตรงนี้ค่ะ อันนี้จะเรียกว่า past perfect นะคะอ่ะ past perfect ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว past perfect เนาะ การใช้งานค่ะ จะเป็นแบบนี้ก็คือจะมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นก่อนนะคะ ซึ่งจะใช้เป็น past perfect เนาะอ่าแล้วมีเหตุการณ์ในอดีตค่ะ เกิดขึ้นตามมาเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น past sim เพราะฉะนั้นมันจะใช้เล่าเหมือนอันดับการเกิดขึ้นก่อนนะคะ ของเหตุการณ์ในอดีต โครงสร้างค่ะก็รูปผสมเลย ก็ยังมี had ถูกไหมคะ แล้วก็ verb ช่องที่ สาม นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นใน choice ของเราจะมีทั้งหมดอยู่ สาม tense ด้วยกัน การใช้งานค่ะจากประโยคนี้คือยังไงคะ คืออยากจะบอกว่าพยายามวิ่งเร็วที่สุดแล้ว แต่ว่าประตูเนี่ยมันปิดลงไปเรียบร้อยแล้ว ประตูมันปิดไปก่อนแล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นมันจะมีเซนส์ของลำดับเหตุการณ์ไหมคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหตุการณ์ประตูปิดมันเกิดขึ้นก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นในเมื่อที่มันเป็นแบบนี้ปุ๊บ เราก็จะใช้ เป็นในเรื่องของอะไรที่เป็นการเปรียบเทียบ อ่า แอบดอกจันใบให้ คือจะเป็น past perfect กับ past sim นะคะ ทีนี้อะไรต้องเกิดขึ้นก่อน ถ้าจากประโยคเนาะ ประตูเหตุการณ์ประตูเนี่ย มันน่าจะเกิดขึ้นก่อนถูกไหม เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเป็น past sim ซึ่งก็คือข้ออะไรคะ ข้อ B อ่า เป็น C เนาะ ข้อนี้นะคะ ข้อ C โอเคค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับข้อนี้เนาะ ทีนี้เลย ถ้าเกิดสมมติว่าเป็น past con ล่ะคะ past con กับ past sim ล่ะ ถ้าเขาใช้เทียบกันจะเป็นยังไง ส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเป็น past con past sim จะเป็นภาพแบบนี้ค่ะ คือตัวนี้จะเป็น past con เกิดขึ้นมาก่อนนะคะ เกิดขึ้นมาแบบต่อเนื่องก่อนเนาะ อ่ะ แต่ว่ายังไม่ได้จบนะคะ เหตุการณ์เนี้ย past sim จะเกิดขึ้นมาแทรกในระหว่างที่เรากำลังทำ past con อยู่ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ค่อยเหมือนกันเนาะ ระวังนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ รู้ว่าแคปแม่น grammar ไม่พลาด error เก่งภาษาอังกฤษกับครูวาวา Together ไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เรียนที่บ้านก็เก่งได้
แม้เรียนออนไลน์แต่ได้มากกว่า
มาเริ่มไปด้วยกันที่กวดวิชา Together